สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับคลิปสั้นสั้นแบบสั้นสุดๆนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนไทยเราไม่ชอบดูอะไรนานๆนะครับไม่ชอบชมอะไรนานๆนะครับ วันนี้เราก็มีปัญหาจากถังยามาฮ่าเมดนะครับเนื่องจาก ถังน้ำมันมันมีรอยรั่วแล้วก็ผุนะครับเนื่องจากเราขัดจนรอบแล้วเราก็เห็นรอยตามดรอยผุ เราก็ไม่อยากเชื่อมเพื่อ มันไม่สวยงามวันนี้เราก็เลยแก้ไขวิธีเปลี่ยนถังใหม่เลยนะครับไปซื้อถังจาก เชียงกงมานะครับซื้อถังมือสองมานะครับแล้วเราก็เอามาจัดการตัดหู เปลี่ยนหูใส่เลยนะครับ เปลี่ยนหูใส่เพราะว่าหูอันนี้มันอันของอันนี้มันไม่ดีนะครับ มันไม่สวยเลยก็เลยต้องมีทางแก้ไขนะครับอย่างที่บอกครับรถเก่านะปัญหาอย่างหนึ่งปัญหามันจะมีอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างสองตามมาโดยที่เราไม่ต้องวางแผนล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วการปั้นรถนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ จัดการเชื่อมหูใส่เบาะนะครับให้แนบเนียนสวยงามนะครับ ถังอันนั้นก็เป็นเศษเหล็กนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งขัดอีกขัดแล้วก็ ค่อยพ่นสีกันนะครับ นี่ครับนะครับมีรอยเชื่อมรอยอะไรประมาณนี้นะครับไม่สวยงามนะครับ ปัญหารถเก่านะครับมีมากมายเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ท่านชมเรื่อยๆนะครับทุกปัญหาและวิธีแก้ไขนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ